สวัสดีค่ะคลิปวิดีโอนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของการจัดการข้อมูลในเวิร์กชีตนะคะซึ่งในตอนที่2นี้นะคะเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการคัดลอกข้อความและวางข้อความนะคะต่อไปก็จะเป็นการคัดลอกวางข้อมูลแบบลักษณะพิเศษนะคะหรือเรียกว่า f o r m a t painter นะคะและ การจัดการข้อมูลในตารางสุดท้ายนะคะก็จะเป็นเรื่องของการค้นหาและการแทนที่ค่ะสวัสดีค่ะคลิปวิดีโอนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการคัดลอกข้อความนะคะ Copy และการวางข้อความนะคะหรือว่าเพจนะคะ การคัดลอกคือการคัดลอกข้อความที่ต้องการนะคะและทำสำเนาไปวางไว้ในอีกตำแหน่งหนึ่งของเวิร์กชีตนะคะวิธีการคัดลอกและวางข้อมูลมีหลายวิธีนะคะตามตัวอย่างนี้นะคะการคัดลอกข้อความโดยใช้คำสั่ง Copy บนริบบอนทำได้ดังนี้นะคะ 1. นนะคะเราเลือกช่วงข้อมูลของต้นฉบับนะคะ ทำการซีเล็กเลือกคอลัมน์ที่เราต้องการนะคะหลังจากนั้นนะคะให้เราคลิกที่ Ribbon Home นะคะแล้วเลือกคําสั่ง Copy นะคะจะปรากฏเส้นปละนะคะล้อมรอบข้อมูลที่ถูกคัดลอกนะคะหลังจากนั้นนะคะให้เราไปคลิกเพิ่มชีตนะคะ แล้วทำการเพสนะคะก็คือการวางนะคะเราเลือกคำสั่งเพส e หลังจากนั้นนะคะก็จะเป็นผลลัพธ์ในการวางนะคะต่อไปนะคะเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการคัดลอกเฉพาะรูปแบบเซลล์นะคะไปใช้กับบริเวณอื่นนะคะหรือเรียกอีกอย่างนึงว่า Format p a i น t e r นะคะคือการสร้างตารางและการปรับแต่งข้อความนะคะซึ่งโปรแกรม Microsoft Excel นะคะเป็นเรื่องที่ต้องมีการออกแบบให้เหมาะสมกับเนื้อหาหรือความต้องการเสมอนะคะและถ้าหากต้องนำรูปแบบนั้นนะคะไปใช้กับตารางอื่นหรืออาจจะมีรูปแบบเหมือนแค่บางส่วนของตารางเท่านั้นนะคะสามารถคัดลอกเฉพาะรูปแบบที่ต้องการได้ดังนี้นะคะ ตามตัวอย่างนะคะให้เราเลือกช่วงข้อมูลต้นฉบับนะคะซึ่งต้นฉบับของเราอาจจะมีการกำหนดสีพื้นหลังไว้เรียบร้อยแล้วนะคะหรือว่ามีการจัดรูปแบบไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเราสามารถเลือกช่วงข้อมูลต้นฉบับนะคะแล้วคลิกที่แท็บ Ribbon Home นะคะแล้วเลือก ดับเบิลคลิกคำสั่ง Format p r i n t e r นะคะหลังจากนั้นนะคะให้เราลากผ่านตำแหน่งนะคะที่เราต้องการคัดลอกนะคะผลลัพธ์นะคะตำแหน่งปลายทางนะคะจะมีรูปแบบเหมือนกับต้นฉบับนะคะอันนี้ในตัวอย่างเช่นพื้นหลังนะคะแล้วก็ ตำแหน่งตัวเลขนะคะก็จะมีการปรับเปลี่ยนตามเซลล์ต้นฉบับนะคะที่เราต้องต้องการคัดลอกมานะคะอันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวอย่างเช่นการปรับเปลี่ยนเลขบัตรประชาชนนะคะให้เป็นเลขไทยนะคะสมมุติว่ามีข้อมูลอยู่เยอะมากนะคะเพราะฉะนั้นนะคะการปรับเปลี่ยน ให้เป็นเลขไทยนะคะเราก็ต้องมีต้นฉบับก่อนก็คือมีเลขไทยก่อนนะคะหลังจากนั้นนะคะให้เราใช้เครื่องมือเหมือนเดิมค่ะคลิกที่ ribbon home นะคะแล้วเลือก format painter นะคะหลังจากนั้นนะคะให้เราคลิกเลือกแล้วก็ลากผ่านตำแหน่ง เซลล์นะคะที่เราต้องการคัดลอกรูปแบบนั้นนะคะหลังจากที่เราวางเป็นเรียบร้อยแล้วนะคะผลลัพธ์ที่ได้นะคะก็คือตำแหน่งปลายทางนะคะก็จะมีรูปแบบเหมือนกับต้นฉบับนะคะอย่างอย่างเช่นอันนี้เป็นเลขไทยนะคะสำหรับเครื่องมือ format painter เนี่ยนะคะผู้เรียนสามารถ นำไปปรับใช้งานให้เหมาะสมกับงานนะคะซึ่งอาจจะมีรูปแบบที่เหมือนแค่บางส่วนของตารางเท่านั้นนะคะอันนี้ก็นำไปใช้กันได้นะคะในส่วนของ format painter ค่ะต่อไปนะคะเราจะมาเรียนรู้คำสั่งการค้นหาและแทนที่นะคะหรือว่า find and replace นะคะ ในเวิร์กชีตหรือเซลล์หลายๆเซลนะคะจะสามารถพิมพ์ข้อมูลได้ทั้งตัวเลขข้อความข้อคิดเห็นและจัดรูปแบบหรือสูตรต่างๆนะคะโดย Microsoft Excel นะคะสามารถค้นหาข้อมูลรวมทั้งแทนที่ข้อมูลเดิมนะคะให้เป็นข้อมูลใหม่ซึ่งการค้นหาสามารถทำได้ดังนี้นะคะ 1. น,นะคะให้เราคลิกที่ริบบอนโฮมค่ะ 2. นะคะให้เราคลิกเลือก f i l e and Select นะคะคลิกเลือกกำสั่งไฟล์ค่ะหลังจากนั้นนะคะก็จะปรากฏแดร็กบ็อกซ์ขึ้นมาให้เราพิมพ์คำสั่งข้อความนะคะที่เราต้องการค้นหาลงไปนะคะหลังจากนั้นนะคะให้เราคลิก f i ล์ next ค่ะ a จพอยเตอร์นะคะก็จะย้ายไปอยู่ในตรงตำแหน่งที่คำที่เราค้นหานะคะต่อไปนะคะเรามาดูการแทนที่คำนะคะสามารถทำได้ดังนี้นะคะ 1. ให้เราคลิกที่ Ribbon Home นะคะ 2. นะคะให้คลิกที่คำสั่ง Find and Select ค่ะ 3. นะคะให้เราคลิกคำสั่ง r e p พ e ค่ะ ซึ่งจะปรากฏแด a l ล็ box ขึ้นมานะคะไฟวอตนะคะก็คือให้เราค้นหาคำหรือว่าข้อความที่เราต้องการค้นหาลงไปนะคะในช่องของ r e p e เ e with นะคะให้เราพิมพ์ข้อความที่เราต้องการแทนที่ลงไปนะคะ หลังจากนั้นนะคะให้เราคลิกปุ่มรีเพ t ค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นการแทนที่คำนะคะซึ่งสามารถทำได้ดังนี้นะคะ1นนะคะให้เราคลิกที่ r ร b b o n Home นะคะ2นะคะให้เราคลิกที่คำสั่ง f i ล์ and Select นะคะ 3. นะคะให้คลิกที่คำสั่ง r e p a a t ค่ะ 4. นะคะให้เราพิมพ์ข้อความที่ต้องการค้นหาลงไปนะคะ 5. นะคะให้เราพิมพ์ข้อความที่ต้องการลงไปแทนที่นะคะ 6. นะคะให้เราคลิกปุ่ม r e p a a t นะคะ รีเพจออนะคะข้อความใหม่นะคะก็จะไปแทนที่ข้อความเดิมในเวิร์กชีตนะคะส,คมมส่วนความหมายของปุ่มส่วนความหมายของปุ่มรีเพจและรีเพจออลนะคะปุ่มรีเพจนะคะเพื่อแทนที่ข้อความเพียงหนึ่งตำแหน่งนะคะ ปุ่มรีเพอนะคะก็จะเป็นการแทนที่ข้อความทุกคำที่มีอยู่ในเวิร์กชีตนั้นๆน,น,นะคะค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะก็ขอ,ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ